เมื่อวานนี้เองนะครับ Lenovo ประเทศไทยได้เปิดตัว Yoga Mouse ครับ ซึ่งจะมีหน้าตาแบบนี้เลยฮะ ก็บางมากๆครับ เอ๊ะ แบบนี้จับได้ไหม ก็พอจับได้นะครับทุกคน แต่อาจจะรู้สึกว่าไม่ถนัดมือมาก ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าตามชื่อเขานะฮะว่าโยกาหรือว่าโยคะนั่นแหละครับ เราสามารถที่จะบิด แบบนี้ครับ เป็นเมาส์นะครับที่มี angle ที่เราใช้งานได้ง่ายขึ้นครับ ก็จะจับประมาณนี้นะครับ นี่ใช้งานได้ โอเคแหละ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยตรงนี้เป็นเหลี่ยมเป็นสันนะครับ อาจจะรู้สึกว่าไม่ได้ smooth เท่ากับเมาส์ที่มีขอบโค้งปกตินะครับ แต่มันก็สามารถใช้งานได้นะครับ ในขณะที่ก็ย่อมเยานิดนึงนะครับ มือผมจะจับแล้วประมาณนี้ครับทุกคน มีปุ่มสั่งงานหลัก สอง ปุ่มนะครับ ก็คือคลิกซ้ายและคลิกขวานั่นเอง ก็ feeling การคลิกค่อนข้างโอเคนะครับ มีระยะยุบที่เหมาะสมกำลังดีนั่นเองครับ ด้านบนจะมีไมค์ตัวที่ สอง เอ้ยไม่ใช่ครับ เป็นเลเซอร์นะครับ คือตัวนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะใช้งานได้ สอง โหมดนะครับ ในโหมดแรกคือใช้งานเป็นเมาส์ก็จับแบบนี้ใช่ไหมครับ ปุ่มซ้าย ปุ่มขวา แล้วก็มีปุ่มตรงนี้นะครับ เป็นปุ่มกลางนะครับ ที่คุณสามารถคลิกเพื่อเป็น scroll view ได้นะครับ เราสามารถที่จะปัดใช้งานนะครับ เป็น scroll ก็ได้เหมือนกัน up down นะครับ และตรงนี้เป็นการปรับ ดี พี ไอ นะครับ ตั้งแต่ แปดร้อย หนึ่งพันสองร้อย และ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ที่ด้านล่างนะครับจะมาพร้อมกับพอร์ตเชื่อมต่อ ยู เอส บี-C นะครับ เขาบอกว่าภายในเนี่ยจะมีแบตเตอรี่ที่สามารถใช้งานได้ยาวนานสูงสุดถึง สอง เดือนนะครับ ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ปรับโหมดได้นะครับ ทั้งเป็น Bluetooth และ ยู เอส บี Receiver อ่า อันนี้เจ๋งนะครับ นี่เขาจะมีการซ่อนอยู่นะครับ จึ๊บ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  ตรงนี้ครับ เฮ้ยคุณ ดีไซน์บางขนาดนี้นะฮะ มีการซ่อน ยู เอส บี Receiver ให้ หนึ่ง ตัวด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองใช้งานกันให้ดูนะฮะ แต่อีกโหมดหนึ่งนะฮะที่เมาส์ตัวนี้ทำได้นะครับ ก็คือว่า เมื่อคุณบิดกลับมาหน้านี้นะครับ เขาสามารถใช้งานเป็น laser pointer ได้ด้วย กดปุ๊บเป็น laser pointer นะครับสำหรับใช้การพรีเซนต์งานได้เลยนะ คือตัวเดียวใช้งานได้ทั้งเป็นเมาส์นะครับ แล้วก็เป็น Presentation Pointer เลย เป็นอย่างไรนะครับ ไปดูกัน ผมขออนุญาตทดสอบกับ ยู เอส บี Receiver นะครับ อ่า แต่บลูทูธใช้งานได้เหมือนกันลองแล้วนะครับ ใช้งานกับ iPad ก็ได้ ก็ปรับ ดี พี ไอ ได้ อันนี้ แปดร้อย นะครับ ก็จะช้าๆหน่อยนะครับ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันหกร้อย นะครับ จะปรับ speed ในหน้าจอ เออ ใน setting ของคอมพิวเตอร์ก็ได้แหละ เหมือนกันนะครับ feeling พื้นฐานในการควบคุม cursor ผมว่าโอเคเลยนะครับ เห็นหน้าตาแบบนี้เป็นเลเซอร์นะ ใช้บนกระจกได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะครับ ผมสามารถที่จะ scroll down นะครับ แบบนี้ได้เลย เป็นระบบสัมผัสนะครับ การใช้งานกับฝั่งของ Windows เนี่ย รวดเร็วใช้ได้นะ เห็นไหม แม่นยำโอเคเลย อืม กดตรงกลางไปนะครับ ก็จะเป็น scroll wheel ขึ้นมาค้างแบบนี้นะครับ ก็ใช้วิธีการเลื่อนเมาส์เอาก็ได้นะฮะ แต่ก็อย่างที่บอกแหละว่าการจับใช้งานนะครับ มันจะมีสันมีเหลี่ยมที่รู้สึกว่าไม่ได้ smooth เท่ากับเมาส์แบบปกติทั่วไปนิดหนึ่งนั่นเองครับ คุณสามารถใช้เมาส์ตัวนี้นะครับ เป็นเหมือน Presentation นะครับ คือคลิกซ้ายเนี่ยเป็นเหมือนปุ่มเอ่อ arrow นะครับ right arrow นะครับ left arrow ด้านขวาเป็น right arrow นะครับ นี่เห็นไหมคลิกซ้ายคลิกขวานะครับ ก็จะเป็นการเปลี่ยนสไลด์นะครับสำหรับ PowerPoint แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือ pointer อ่า ก็เอามาใช้งานได้นะครับ นี่ในหน้าจอจะเห็นไหมอ่าเวลาที่คุณไปพรีเซนต์หน้าห้องนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกัน ผมว่ามันเจ๋งนะครับทุกคน เมาส์ตัวนี้เนี่ยมีราคานะครับ อยู่แค่ประมาณพันกลางๆเท่านั้นเอง ใครที่สนใจสั่งซื้อนะครับ ก็จะมี rate เพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปนี้นะฮะ และนอกจากนี้นะครับ Lenovo ประเทศไทยมีการเปิดตัว sub-brand Yoga รุ่นใหม่ถึง เจ็ด รุ่นครับ ซึ่งถือว่าเป็นรุ่น top ๆนะฮะที่มีความหรูหรา มีความบางเบานะครับ มาพร้อมกับ Intel Generation ที่ สิบเอ็ด นั่นเอง ใครอยากได้ความแรงความคุ้มค่านะครับ และดีไซน์ที่สวยงามเนี่ย ก็สามารถดูได้เพิ่มเติมนะครับ หรือสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลย และเจอกันคลิปหน้าครับ ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ใดจาก Lenovo ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันด้วยนะฮะ สั่งซื้อใต้คลิปนี้นะฮะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ